ไปกันที่งาน Dinner Talk UAV Dinner Talk วันนี้พรุ่งนี้และอนาคตอากาศยานไร้คนขับในประเทศไทยครับ บริษัทซิทรอนิกจำกัดจัดงาน Dinner Talk ขึ้นเป็นครั้งที่ 2 ที่โรงแรม The Emerald ถนนรัชดาภิเษกในกรุงเทพมหานคร ได้รับเกียรติจากพลเอกชูชาติบัวขาวผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเป็นประธานเปิดงาน มีการบรรยายให้ความรู้จากผู้ชำนาญการอากาศยานไร้คนขับในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นพันตำรวจเอกเกรียงศักดิ์ธีระสรัญญานนท์หัวหน้าชุดบังคับการอากาศยานฝ่ายปฏิบัติการส่วนกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คุณอัศวินโรมประเสริฐนายกกิติมศักดิ์สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติ ดร.ก้องเกียรติกิติวัฒนาวงศ์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านวิจัยทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่ง กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง คุณอัศวรรณเรืองชูกรรมการผู้จัดการบริษัทซิทรอนิกจำกัดบอกว่าที่ผ่านมาบริษัทได้จัดกิจกรรมขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของอากาศยานไร้คนขับหรือโดรน โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานด้านวิศวกรรม งานบินสำรวจ งานบินตรวจสอบ รวมไปถึงระบบ Smart City และระบบรักษาความปลอดภัยรูปแบบใหม่
ครั้งนี้เราจัดเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ เพื่อเป็นการอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ แล้วก็เป็นการขอบคุณลูกค้าตลอดทั้งปีนะครับที่อุดหนุนนะครับทั้งโดรนและก็เทคโนโลยีต่างๆของเรานะครับ โดยงานวันนี้เนี่ยนะครับเราได้เชิญวิทยากรนะครับ ผู้มีผู้เชี่ยวชาญถึง 4 ท่านนะครับ เพื่อมาให้ความรู้นะครับและอัปเดตเทรนด์ต่างๆ เกี่ยวกับอากาศยานไร้คนขับ ให้กับทุกๆท่านนะครับได้เจอกับเทคโนโลยีใหม่ รวมถึงเทรนด์ต่อๆไปในอนาคตด้วย นอกจากนั้นนะครับเรายังได้รับเกียรตินะครับจากท่านพลเอก ชูชาติบัวขาว ผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับ มาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้นะครับ
งาน UAV Dinner Talk วันนี้ วันพรุ่งนี้และอนาคตอากาศยานไร้คนขับประเทศไทยครั้งที่ 2 ได้นำเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับจากบริษัทชั้นนำทั้งจากบริษัท DJI Enterprise บริษัท GOAV และ Phase One เช่นอากาศยานไร้คนขับแบบตรึงขึ้นลงทางดิ่ง ฐานปล่อยโดรนแบบอัตโนมัติ ตลอดจนเทคโนโลยีโดรนในการสำรวจด้านต่างๆ รวมไปถึงกล้องทำแผนที่ความละเอียดสูงในระดับ100 ล้านพิกเซลด้วย